สวัสดีค่ะ แม่ไก่นะคะ นางสาวกรรณิการ์ ศิลทรัพย์พงโชค ตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ไส้กรอกแม่ไก่ค่ะ ตอนแรกรู้จักอาจารย์เซ็ธนะคะ จากคอร์สแฟรนไชส์นะ เพราะว่าอาจารย์ไปเป็นอาจารย์การพิเศษไปสอน แต่มากไปกว่านั้นคืออาจารย์น่ารัก อาจารย์น่ารัก อาจารย์พูดคุยไปกันเอง ถ้าจำไม่ผิดหนูน่าจะเรียนตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้ก็ สิบสอง ปี เร็วมาก
ว้าว เร็วมาก
แต่อาจารย์ยังหนุ่มเหมือนเดิม
ยังเหมือน
มีแต่เราอะสวยขึ้น <laughs> แต่ว่าข้อมูลนะคะ ตอนที่เรียนกับอาจารย์ช่วงแรกอ่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับแฟรนไชส์เนาะ แต่มากไปกว่านั้นคือเราได้มีโอกาสไปเข้าคลาสของกรมพัฒน์ด้วย ก็จะเจออาจารย์เพิ่มขึ้น จนได้เป็นเพื่อนกันในเฟซ แล้วก็ได้เชิญอาจารย์มาทำ เอ่อ แผน แผนแผนธุรกิจ
วางแผนการเงิน
เออ ใช่
วางแผนการ
ในโรงงาน ตอนนั้นน่ะเป็นแม่ค้า แม่ไก่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ อาจารย์เอาอะไรมาให้ทำ เอาทีมงานมาทำทั้งหมดก็ยังไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือ แม่ไก่ ค่าการตลาดแม่ไก่ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จำได้จนถึงวันนี้ ยอดขายเยอะแต่ค่าการตลาดคุณน้อยมาก เราก็เลยงงว่าค่าการตลาดคืออะไร
อืม
ไม่รู้ค่ะ แต่ข้อดีของการที่ได้มากางตัวเลขทั้งหมดนะ และได้ให้อาจารย์วิเคราะห์เรากลับเห็นสุขภาพตัวเอง ก็เหมือนกับว่าเห็นยอดขายเห็นต้นทุนเห็นค่าใช้จ่าย แต่ก็ยังบริหารจัดการไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ทำให้เราอ่ะมีฝันที่กล้าตั้งเป้าที่สูงขึ้น เราก็เลยอยากเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ตอนนั้นมันก็เป็นฝันเนาะมันต้องปักหมุดไว้ก่อนอ่ะ เหมือนกับขึ้นเขาเอเวอเรสต์น่ะ แล้วค่อยไปหาวิธีการ แม่ไก่ก็จะเจออาจารย์อยู่เรื่อยๆ ก็จะคอยไปนั่งส่องดูอาจารย์ตามเวทีต่างๆนะคะ ได้พูดคุยกัน ล่าสุดน่าจะเป็นเวทีที่ เอ่อ อะไรอะไรต่างประเทศนะ
อ๋อที่เป็นทัวร์ต่างประเทศ
ที่เป็น ที่เป็นเกี่ยวกับแฟรนไชส์ต่างประเทศนะคะ ทำให้เห็นมากขึ้นเลยว่า การที่เราจะขยายธุรกิจไม่ใช่แค่มีแฟรนไชส์อย่างเดียว มีการทั้งมีขาย license บ้าง มีจอยเวนเจอร์ มีหลายรูปแบบมาก ทำให้โลกเรากว้างขึ้น พอโลกเรากว้างขึ้น การรู้จักอาจารย์เนี่ยมีแต่ประโยชน์นะคะเพราะอาจารย์มอบเป็นสิ่งดีๆให้
ครับ ครับ
ที่สำคัญมีสิ่งหนึ่งที่งงในใจว่าเอาแรงที่ไหนมาทำ เราเป็นผู้ประกอบการเราก็ว่าแรงเราเยอะนะแต่ว่า
<laughs> ครับ อาจารย์ไปทั่วประเทศนะ
พอ อาจารย์ไปต่างประเทศด้วย
ไปทุกประเทศอ้าว
ที่สำคัญเลยนะคะ แบรนด์ไทยที่จะไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ไปฟิลิปปินส์ ไป
อินโดมาเล
มาเลล่าสุดใช่ไหมคะ ต้องอาจารย์เท่านั้นนะ ถึงจะเก่งในประเทศแต่ไปต่างประเทศต้องอาจารย์เท่านั้น ฝากจีโนซิสอาจารย์เซ็ธด้วยนะคะ ฝากพ่อไก่ต่อนะคะ
ผมพ่อไก่นะครับ บี ทู บี ยี่สิบหก นะครับผมเรียนกับอาจารย์มาก็หลายคอร์สหลายคลาสแล้วนะครับผมอาจารย์มีแต่สิ่งดีๆที่แนะนำนะครับ ว่าเราจะต้องเติบโตยังไงเพื่อจะไปได้นะครับ ถ้ามีปัญหาคุยกับอาจารย์ สายตรงได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากจีโนซิสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ